ภาพเคลื่อนย้ายศพน้าค่อมไปวัด เตรียมฌาปนกิจวันนี้ทันที ไม่มีแม้โอกาสร่ำลา นับเป็นการสูญเสียที่สร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่ครอบครัว ผู้ร่วมงานและแฟนๆตลกทั่วประเทศ สำหรับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของนักแสดงตลกชื่อดังอาวุโส น้าค่อมชวนชื่น หลังล้มป่วยด้วยโรคโควิด -19 ในช่วงเช้าของวันที่ 30 เมษายน โดย Facebook เที่ยงวันทันเหตุการณ์รายงานว่า เมื่อเวลา 12:37 น.ที่ผ่านมา ขบวนรถมูลนิธิปอเต็กตึงได้นำร่างของนายอาคมปรีดากุล หรือน้าค่อมชวนชื่น ออกจากสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์ เดินทางไปยังวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน เพื่อทำการฌาปนกิจในวันนี้เวลา 15 นาฬิกา